ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้สิเว้าเรื่องคายอ้อ คายอ้อหมอลำ คายอ้อ คำว่าคายนี่ มันย่อมาจากคำว่าคารวะ คารวะ คารวะของรักษา รักษาคายนั่น อ้อหมายถึงหยัง หมายถึงว่ามันเป็นของเก่า มันบ่มีชื่อ เก่าแฮง เก่าจนเอิ้นกันนายอ้อนายแอพู้นล่ะ อ้อ คือทางพู้นเพิ่นเอิ้นหยังล่ะ อำแดงอำหยังพู้นล่ะ อเจ้า อหยังไปพู้นล่ะ เพราะว่าไทยกับลาว มันก็เชื้อสายบ่ต่างกัน มันก็คล้ายๆ กัน เอาภาษากันมาใช้ ข้อยเจ้าคุณเธอ เอามาภาษากันมาใช้บ่เซา คายอ้อ สำหรับผู้เป็นหมอลำ เพิ่นก็สิมีไปยกกับครูบาอาจารย์ มีหยังแหน่ อันแรกคือผ้าขาว ผ้าขาว ซวยดอกไม้ ห่าลางเจ้าก็ซวยห้า ห่าลางเจ้าก็ซวยสี่ ไข่ไก่ ไข่ไก่ หวี แป้ง น้ำมัน เหล้า เงิน คาย เงินน้อยปานใดแฮ่งคาย คันเงินน้อยแฮ่งใดคือคายแฮ่งเก่า เงิน 6 สลึงนี่คายเก่า โบราณแฮง เงินหลายขึ้นมาก็คายใหม่ ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่ามันอาศัยเบิ่งเงินเด้ เงินแต่กี้เงินสลึงมันใช้ได้ เงินบาทซื้อควายได้ ซื้องัวได้ คือมันเก่าแฮง อายุหลาย ยุคขึ้นมาใหม่ก็ฮอด 24 บาท 12 บาท 9 บาทนี่คือคายใหม่ คายใหม่เขาเอิ้นตั้งขึ้นมาใหม่ ผู้เพิ่นถือคาย ส่วนมากสิเป็นหัวหน้าหมอลำแหละถือคาย หมอลำไปฮอดงานแล้วก็เจ้าภาพแต่งคายมาให้ แต่กี้เพิ่นถือคายอยู่เด้ รุ่นใหม่ก็บ่ค่อยถือก็มี ถือคายมา เพิ่นก็มายก เพิ่นสิยก เพิ่นก็สิเชิญคายมาซะก่อน เชิญคายแล้วเพิ่นจั่งมาสวด สวดคาถาที่เพิ่นใช้ตัวนั้น ส่วนมากสิเป็นกาละเวก กาละเวก สาลิกา อ้อป่อง ธรรมต่างๆ คายลำแท้ๆ บ่มีเด้ คายลำแท้บ่มี มีแต่อยู่ข้างๆ กันนั่นล่ะ อยู่ข้างๆ กันนั่นล่ะ อยู่ข้างๆ คายนั่นล่ะ คือเอาวิชานั้นให้คนนิยม เอาวิชานั้นให้มีสมอง คายอ้อป่อง เว้าให้ปานน้ำไหลพู้นแหล้ว ลำขึ้นนี่ปานน้ำไหลนี่ซุมมีอ้อปอง บัดนี้ค่ายหนึ่งค่ายเสน่ห์ ออกไปนี่คนมักโลด เขาเอิ้นค่ายเสน่ห์ ค่ายกาละเวก หมอลำช่วงหมอลำ ลำไปนี่คนติดเสียง นี่เขาเอิ้นค่ายซุมนี้ ค่ายหมอลำแท้บ่มีเดะ หาบ่มี ข้อยไปศึกษาบ่มี บ่มีคำว่าค่ายหมอลำเลย วิชาอ้อหมอลำบ่มี มีแต่วิชานี้วิชานี้วิชานี้ แต่ว่าผลของมัน เกี่ยวกับหมอลำซื่อๆ เชิญค่ายลงมาแล้วก็มายกค่าย ยกค่ายแล้วก็มีมากัด ต้องเฮ็ดเป็นสามอย่างเด้ เชิญค่าย โอมอีอ้ออ้อน้อยอ้อหลวงอ้อทั้งปวงข้าเชิญลงมา อ้อวิชาเชิญมาแต่เข้า ข้าเขาเว้าเชิญเอาอาคม ยังโรมิตองคือบ่ได้ว่าโดนแล้ว เนี่ยมันมีความว่าอยู่ เชิญอ้อแล้ว แล้วก็เชิญอ้อแล้วจังมาสวดอ้อ อ้อตัวเราสิว่าลงไปนะ สวดลงไปแล้ว จังมากัน คาดสวดคาถากัน กันนะกันนี้กันนุกันกัน กันบ่ให้คนใส่ตะกี้มันใส่กันเด้ ใส่กันลำบ่ได้พุ่นเด้เสียงแหบเสียงแหงเป็นบ้าเป็นบอพุ่นเด้ ใส่แนวกินน่ะไปให้หน้าร้าน กินแล้วเป็นบ้าพุ่นเด้ ใส่เสื้อใส่ผ้าไปให้กันเป็นบ้าเป็นบอก็มีเด้ มันเพิ่นต้อง มีวิชาหัวหน้านี่หมอลำต้องเก่ง บาดนี้เรียนมาแล้ว ของซุนี้มันมีข้อห้าม ข้อห้ามหาลังวิชา หาลังวิชาเพิ่นก็บ่ให้กินน่องงัวน่องควาย หาวิชาเพิ่นก็บ่ให้กัดกล้วยกิน ให้บีกิน หาลังวิชาก็บ่ให้กินปลาไหล หาวิชาก็บ่ให้กินงู หาวิชาก็บ่ให้กินข้าวงานศพ หาวิชาก็บ่ให้ลอดเปียกผ้า พุ่นเด้ ความห้ามเพิ่น คันเฮ็ดบ่ได้ อันแรกน่ะเป็นปอบเลยล่ะ อันแรก เป็นปอบบ่รู้จักว่าเจ้าของเป็นเด้ห่าลางเที่ย ปอบบางเที่ย เราบ่รู้จักว่าเจ้าของเป็นก็มี ไปออกแดงพู้นแหล้วบัดเฒ่ามา กินลูกกินหลานกินเจ้าของก็มี คันบ่ไปลาไปถอดออกบ่ไปลาเพิ่นลาครูบาอาจารย์ แล้ว จั่ง นั่นบัดนี้คนสมัยนี้ บางเที่ยอันนี้เว้าเรื่องความเชื่อเนาะเพิ่นสิเชื่อก็บ่เป็นหยังบ่เชื่อก็บ่เป็นหยัง อย่างผมนี่เคยไปถอน เคยไปตัดเสี้ย ตัดเสี้ยตัดสายให้เพิ่น ตัดเสี้ยเสี้ยหยังเสี้ยห่าลางคนเป็นผีฟ้า ห่าลางคนเป็นปอบ ห่าลางคนเป็นผีเสี้ย นำ ลูกนำหลานมาปู่ย่าตายแล้วบ่ไปไสเดะ มาอยู่นำหลานก็มี ผู้งามงามห่าลางเทื่อก็เป็นปอบ บ่รู้จักว่าเจ้าของเป็น ผู้ลางคนเป็นบ่าวบ่รู้จักว่าเจ้าของเป็นก็มีเพิ่นมาง่อยอยู่นั่นแหม ง่อยอยู่บ่า ง่อยอยู่บ่า ก็มี ฮอดเดือนห้าเดือนหกบ่ไปรำไปฟ้อนก็ป่วยบัดนี้ ป่วยมาล็อกจอกแจ๊กหาหมอไสก็บ่เซา คัน หาไสก็บ่เซาคันไปหาพระ เพิ่นก็ให้น้ำมนต์ให้ก็ฟื้นขึ้นมาปีหน้าก็เป็นคือเก่า เพราะว่ามันเราบ่ได้ตัดบ่ได้ไล่บ่ได้ตัดเพิ่นออก เราถือสรณะเพิ่นมาแล้วเดะ นี่ถือตรงนี้เป็นสรณะแล้ว ก็บ่ได้หมิ่นครูบาอาจารย์ดอกครูบาอาจารย์ห่าลางคนผู้เฒ่าผู้โถไปเพิ่นก็เป็นปอบก็มีหลาย เห็นหลายอยู่ แต่เราก็เว้าบ่ได้ ก็ บางคนก็ตายแล้วบ่มีหม้องไป ลูกหลานเอาคายไปลอยน้ำลอยก็ช่างแหล้วบ่ไปตัดออก มันก็อยู่นำเราคือเก่า อยู่นำลูกนำหลานคือเก่า แม่นเผาแล้วก็คือเก่าบ่ไปไสเอาไปลอยน้ำก็คือเก่าคันเราบ่ตัด นี่ล่ะ คันเรารักษาคายบ่ได้แต่ว่าคันรักษาได้โอ้ยดีหลาย ติดคายหมอลำ ติดร้ายติดขาด ติดแบบโงหัวบ่ขึ้น อีหลีเดะอันใดแต่ขนาดได้ติดคายเขา <laughs> แบบโงหัวบ่ขึ้น มันเป็นวิชา มาแต่ปู่แต่ปู่แต่ปู่แต่ย่าแต่โบราณกาลมาแล้ว เพิ่น บวงสรวงมาแล้วเพิ่นปลุกเสกมาแล้วผู้ใดถือ ก็ขลังมาแล้วคือเกจิอาจารย์องค์ต่างๆแล้วเพิ่นก็เสกมาเพิ่นตายไปแล้วก็ขลังคือเก่า วิชาอาคมเพิ่นก็ยังอยู่หั้นล่ะ บ่ไปไส เพิ่นเสกไว้หลวงปู่นั่นหลวงปู่นี่เสกเหรียญไว้เพิ่นก็ตายไปแล้วล่ะ แต่เหรียญเพิ่นก็ยังขลังคือเก่าอยู่ คือกันล่ะกับค่าย แม่นเราบ่สวดก็ช่างบ่ว่าก็ช่างก็อยู่นำเราล่ะเราบ่เห็นด้วยตา คือผีสางนางไม้มันมีทุกจุดมีทุกหม้องคำว่าผีนี่มีทุกหม้อง เพราะว่าคนเรามันตายทับถมกันมาแต่หลายชาติหลายเส้นมาแล้วห่าลางคนก็บ่ได้ไปเกิด ห่าลางคน ก็ติดกรรมติดเวรหวงไร่หวงนา เวลามันต่างกัน เวลาสวรรค์มื้อหนึ่งเขานี่เป็น100ปีเราเป็นพันปีเรา เวลา นรก มื้อหนึ่งเขานี่เป็นหลายร้อยปีเรา เวลาของผีมันต่างกัน เวลาผีมื้อหนึ่งน่ะโอ้โดน มื้อหนึ่งของเขานี่โดน แต่ละภพมันเวลาบ่เท่ากันแต่ละภพแต่ละชาติมีมนุษย์น่ะเวลาหลายกว่าหมู่ กับแมลง แมลงเวลามันน้อย เวลาเขา7มื้อนี่ ส่ำ100ปีเขานะ ส่ำ100ปีเราเดะเวลาเขาแมลง ยุงก็ช่างยุงก็7มื้อ8มื้อมันก็ตายแล้ว เวลา มนุษย์นี่มันอยู่ส่วนกลาง อยู่ส่วนกลางสิไปสวรรค์ก็อยู่มนุษย์สิไปนรกก็อยู่มนุษย์สิเป็นพระอรหันต์ก็อยู่มนุษย์เด้ มันต้องเกิดอยู่หม้องนี้ อยู่เป็นมนุษย์นี่จั่งได้เป็นอรหันต์ก็เป็นได้ เป็นสัตว์นรกก็เป็นได้ เป็นเปรตก็เป็นได้เป็นเทวดาก็เป็นได้เป็นพรหมก็เป็นได้ต้องเกิดอยู่ในเมืองมนุษย์ ต้องสะสมอยู่เมืองมนุษย์ อยู่เมืองคน จั่งเป็นซุมนี้ได้ในมนุษย์นี่สำคัญ จิตวิญญาณมันมีอำนาจ มีอำนาจมีบารมีมีกำลัง ความเชื่อ แล้วก็ ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นฝังอยู่ในค่ายนั่นล่ะ ในค่ายวิชาต่างๆนี่สำคัญมาก อยากบอก บางเทื่อก็ขออยากบอกแก่ลูกแก่หลาน ผู้เป็นหมอลำใหม่เนาะ เกิดใหม่ใหญ่รุ่น ถือให้มันถูก คันเพิ่นห้าม ก็เฮ็ดตามเพิ่น อย่าลวง อย่าลวงบางคนก็ ฮอดลืมครูบาอาจารย์ก็มี ฮอดบ่หัวซา แต่ว่าเราได้รับสัจจะแล้วเด้ อยู่นำเราเด้บ่ไปไสเด้ ลืมบ่มาหามาหยังก็คือเก่าแต่ว่าเมื่อเจ้ายกแล้ว ยกเอามาแล้วกับครูบาอาจารย์ สิ้นฮอดปีบ่มาคารวะบ่มายกของยกหยังก็คือเก่าเพิ่นก็อยู่นำเราคือเก่าล่ะ แต่ว่าให้โทษ บ่ให้คุณ ให้โทษหยัง เฮ็ดหยังก็บ่ดี บ่มีแนวดีเพราะว่าเพิ่นให้โทษแล้วเพราะว่าเราบ่หัวซา คันเราเฮ็ดดีคันเราหัวซาแล้วแฮ่งดีบัดนี้ เรารักษาให้มันได้ คายอ้อเด้อหมอลำ บ่เรื่องคายอ้อดอก คายอ้อคายหมอลำ ทุกอย่างมีครูบาอาจารย์เบิด ทุกอย่างมีเบิดในโลกนี้มีเบิดครูบาอาจารย์ ลิเกหมอลำ หนังภาพยนตร์เขาก็มีครู ทุกอย่างมีเบิดล่ะ คันถือได้ก็ดีถือบ่ได้ ก็บ่ดีมีเท่านั้น นี่ก็ คลิปนี้ก็เว้าพอเป็นสังเขปเนาะ ผมจารย์โจก็ขอกราบสวัสดีครับ